มีสมมุติว่ามีคนให้พรเจ้าอย่างหนึ่งนี่ ข้อเดียว สมมุติว่าให้เจ้าเลือกเจ้าอยากได้นี่เจ้าอยากได้หยังที่สุดในชีวิตตอนนี้
อยากได้เฮือนอยู่แหล้วเนาะ
อยากได้เฮือนอยู่ อ๋อสิ่งแรกสิ่งเดียวเลยเนาะ
<laughs> โดย
ก็คืออยากได้เฮือนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เฮือนนี่หลังใหญ่บ่หรือหลังบ่ใหญ่
บ่หลังน้อยๆธรรมดาก็ได้
หลังน้อยก็ได้ขอแต่ว่ามันแน่นหนากว่านี้เนาะ
โดย โดย โดย
ขอแต่ว่ามันปลอดภัยกว่านี้
มีประตูประต่างจบเจือ
มุงสังกะสอกสังกะสีจับเจือเนาะ
โดย โดย
ก็คือสิ่งแรกที่เจ้าอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คือเฮือนบ่
โดย
โอ้ โดยเอาสาธุ กราบสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง เบิดสุขุทุกคนบ่ว่าจะอยู่ในประเทศและก็ต่างประเทศเนาะพ่อแม่พี่น้อง ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่เตียงทอง channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มื้อนี้บ่เตียงก็มาอยู่บ้านนาโพคำเนาะพี่น้องเนาะ เมืองพีนแขวงสะหวันนะเขตพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ก็คือมีทางยาอ้ายคนหนึ่งเนาะ เพิ่นแนะนำมาว่า มีอยู่อันน่ะน้องคนหนึ่งพี่น้องเอ้ยเป็นผู้หญิงพร้อมเนาะ มาอยู่กระต๊อบน้อยๆแหละพี่น้องเอ้ย เราอันน่ะมา แบบว่าบ่มีไผเลยพี่น้องเนาะอยู่ตัวคนเดียวแล้วก็พ่อแม่น่ะผูกคอตายเบิดว่าซั่นพี่น้องเอ้ย บ่เตียงก็มาฮอดแล้วตอนนี้เนาะพี่น้องเนาะก็สิเข้าไปถามไถ่เบิ่งเลาก่อนพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ว่าเราเป็นอยู่จั่งใดกินข้าวกินน้ำแนวใดจั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ พี่น้องเอ้ยไปถามไปเบิ่งไปชมนำกันพี่น้องเอ้ย อ๋อเราก็เฮ็ดหยังอยู่อันนี้น่ะเนาะ โอ้แกงหยังน้อนี่
ต้มหน่อไม้
ต้มหน่อไม้โอ้พี่น้องเอ้ยเรายังต้มหน่อไม้อันน่ะไปแกงกินมื้อแลงบ่
แม่
โดยพี่น้องเอ้ยป๊า พาเบิ่งเฮือนเราคักๆก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะ สุดยอดอีหลีนี่พี่น้องเอ้ย โอ้ อยู่ได้จั่งใดเนาะพี่น้องเนาะ โพดโพ <laughs> โอ้อันนี้ก็นึ่งพร้อมบ่นึ่งพร้อมบ่อันนี้
ยัง
พี่น้องเอ้ย ไสเราอยู่ไสอยู่ในพี่เนาะสบายดี
โดยสบายดี
สบายดีเอายับมาพี่ก็ได้ยับมาพี่ก็ได้ ป้าหม่องอยู่หม่องนอนเจ้าบ่นี่น่ะ
แม่น
โอ้พี่น้องเอ้ย โดยมาขออนุญาตนี่ไมค์แน่ เดี๋ยว โอเค เจ้าชื่อหยังเนาะ
ซื้อลำเพ
ลำเพ็ญ
ลำเพง
ลำเพงโอ
โดย้
อายุจักปีแล้วเจ้า
บ่ฮู้
บ่ฮู้
แม่น
โอ้จำบ่ได้บ่
โดย
โอ้พี่น้องเอ้ย เจ้าอยู่นี่อันเจ้าอยู่กับไผนี่อยู่ผู้เดียวบ่อันนี้นะ
อยู่คนเดียว
บัดพี่น้องพ่อแม่เจ้าได้จะไปไสน่ะ
เพิ่นเสียเบิดแล้ว
เพิ่นเสียเบิดแล้ว
โดย
โอ้ พ่อน่ะ คือได้ยินข่าวมาว่าผู้พ่อกับแม่ผูกคอตายใช่บ่ หรือว่า
บ่
อันเพิ่นเสียแบบใดซะ
แม่เพิ่นเสียตั้งแต่ยังน้อยพู้นพ่อเพิ่นมีเมียใหม่เพิ่นก็บ่ได้อันนั้นสนใจเลย
ตั้งแต่นี้ อ้าวบ่เอาเว้าง่ายๆตอนนี้คือพ่อท่านได้เสีย
เลิกกันแล้ว แม่น
อ๋อ แสดงว่าบ่เตียงได้รับข้อมูลมาผิดพ่อแม่พี่น้องเอ้ยพ่อตอนนี้น่ะเพิ่นไปมีเมียใหม่
แม่น
แต่ว่าแม่เจ้าน่ะตายปะเจ้าตั้งแต่ยังน้อยๆเนาะ
แม่น
โอ้ โดยบัดนี้อันน่ะพี่น้องเจ้าบ่มีบ่
บ่
บ่มี
แม่น
อ๋อเจ้าลูกผู้เดียวบ่
โดย
โอ้ บัดเจ้าอยู่หม้องอันนี้น่ะ ดินดอนของไผนี่เนาะขอโทษเด้อ
อันนี้หันเป็นดินมูลของแม่เฒ่าพ่อเฒ่า
ดินมูลของพ่อเฒ่าแม่เฒ่า
โดย
บัดพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นไปอยู่ไสเดี๋ยวนี้เนาะ
เพิ่นเสียเบิดแล้ว
เสียเบิดแล้ว
โดย
อ๋อแต่ว่าอันน่ะ สืบทอดมาก็คือลูกหลานนี่มีแต่เจ้าบ่หรือว่าจั่งใด
โดย
สรุปว่าอันนี้น่ะ เพิ่นให้เจ้าบ่หรือว่าท่านได้ให้
ยังบ่ทันได้ให้
อ๋อแต่ว่าเพิ่นมี
มีแต่ว่าเป็นที่ปลูกสร้าง
ปลูกสร้างอาศัยอยู่ซื่อๆ
แต่ว่าอาศัยอยู่เป็นคนอาศัย
แต่ว่าเป็นมูลเป็นมังตั้งแต่รุ่นมรดกตกทอด
โดย
อ๋อพี่น้องเอ้ย รุ่นตั้งแต่เขาปู่เขาย่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่า แต่ว่าเพิ่นก็ท่านได้แบ่งได้ปันให้แต่ว่าเราขออยู่เนาะ
โดย
แต่ว่าลูกหลานเพิ่นก็มีบ่พ่อเฒ่าแม่เฒ่าเจ้า
มี
โอ้โดย แสดงว่าเพิ่นก็ยังสิแบ่งสิปันอยู่ได้พี่น้องเอ้ยเนาะ บัดอันนี้นี่เจ้ามาอยู่นี่จักปีเลย
ปีหนึ่งแล้ว
ปีหนึ่งอันแต่ก่อนเจ้าอยู่ไสซะ
อยู่ไปหากินไปหาเฮ็ดงานเลี้ยงตนเองตลอดแหละ
ไปหาเฮ็ดงานเลี้ยงตนเอง
โดย
ไปเฮ็ดอยู่ไสแต่ก่อนเนาะ
ไปแถวปากเซ
เฮ็ดงานหยังเจ้าไปเฮ็ดนะ
เก็บกาแฟแน่
อ๋อเก็บกาแฟ
แล้วก็ จิกแคม
โดยอีหยังนะ
จิกแคม
จีกแคม
โดย
คืออีหยังแคมมันเป็น
แคมที่เขาทักพลอยหั่นเด้
อ๋อ เป็นคล้ายๆอันน่ะคืออันน่ะ อันเน่งอันน่ะง่าตาลหั่นบ่ แม่นบ่หรือว่าบ่ได้คือกัน
บ่ ที่เป็นไม้กวาดหั่นเด้
อ๋อ แล้วเพิ่นจ้างมื้อเท่าใดเนาะอันนั้น
เฮ็ดเป็นกรรม
เป็นเหมาบ่
งานเหมา
โอ้กำเท่าใดเนาะ
กำหนึ่ง
เจ้าไป
กำเฮานี่แหละ
เท่าใดเพิ่นจ้างวะ
กำหนึ่ง 2,500
กำหนึ่ง 2,500
เด้อ
มันก็เฮ็ดยากอยู่บ่
ก็บ่ยากยากนำแบก เรื่องจีกนะบ่ยาก
ไปเอาไปแบกนี่เราไปแบกอยู่ไสเนาะ
มันเป็นภูปากซองเด้ปากซองบริเวณ
ขึ้นไปอยู่ภูอยู่เขาพู้นบ่นะฮะ
โดย
ป๊อ เจ้าก็ไปหากินแบบซั้นน่ะเนาะที่ผ่านมานะ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ย บัดนี้หลังจากอันน่ะเด้ออันสิเล่าเริ่มต้นตั้งแต่แรกๆเลยนี่ แม่เจ้านี่ตายปะเจ้านี่ตั้งแต่ยังน้อยๆ
โดย
ประมาณจักปีเจ้าจำได้บ่
เรียนป.5
เรียนป.5 แต่ว่าจำอายุบ่ได้
โดย
เจ้าหลังจากนั้นแหละเจ้าอยู่นำไผ แม่
ก็ <laughs> เร่ร่อนหากินนั่นแหละ
โอ้แม่เจ้าตายปะแล้วเจ้าก็เร่ร่อนเลย
โดย
อ๋อบ่ได้มีพี่น้องอยู่นำบ่น่ะ
บ่
ป๊อ พี่น้องเอ้ย ป๊าเป็นลูกผู้เดียว
โดย
แต่ขอโทษเด้อเจ้ายังบ่มีครอบครัวบ่ตอนนี้เนาะ
บ่
ยังบ่มีครอบครัวอีก
โดย
ยังบ่เคยมีหรือว่ามีเคยมีมาแล้วเด้อเลิก
เคยมี
อ๋อเคยมีมาแล้วอ๋อ
โดย
แต่ว่าเลิกรากันบ่
โดย
อ๋อ โดยแต่ก่อนหั้น พี่น้องเอ้ย ผัวเจ้านี่อยู่บ้านใดเนาะขอโทษเด้อแต่ก่อน
บ้านอุดมไซ
อุดมไซอยู่เมืองพีนเฮานี่บ่
เมืองพีนเฮานี่แหละเชษฐมวก
อ๋อ โดย แล้วก็ ยังบ่มีลูกมีเต้าเนาะ
บ่
อ๋ออยู่นำกันจักปี
อยู่นำกันปีเดียว
ปีเดียวแล้วก็เลิกรากันบ่
โดย
อ๋อถ้าได้แต่งได้แปลงกันบ่
ยัง
อ๋อ โดย บัดทุกมื้อทุกเว็นนี่น่ะเจ้าหาหยังแหน่กินน่ะเลี้ยงตัวเองนี่เนาะเจ้าหาแบบใดแหน่
ก็หากินตามมันธรรมชาติของบ้านนี่แหละ
ข้าวน้ำเด้เจ้าไปหาแบบใดเนาะ
แต่กี้แหละ
ตอนนี้หั้นนะเจ้าปัจจุบันนี่
ตอนนี้ว่า ปัจจุบันนี้ก็ มีแต่
เอาเว้า
ไปรับจ้าง
แบบตามตรงเลยเอาตรงๆนี่แหละความเป็นจริงของเจ้านะ
ไปรับจ้าง
รับจ้างนี่มีหยังแหน่เพิ่นจ้างอยู่บ้านนี่เนาะ
ไปนำพี่น้องนั่นแหละ
อ๋อ
งานอยู่สวนยาง
ได้มื้อเท่าใดเนาะตอนนั้น
มื้อหนึ่ง30,000
โอ้แล้วข้าวนี่เจ้ามาซื้อเอาบ่
กินนำพี่น้องช่วงนี้นะ
อ๋อ
ยังกินนำเอื้อยนำน้องอยู่
โดยเพิ่นก็ให้กินอยู่เนาะ
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย บัดอันกระตูบอันนี้นี่ไผมาปลุกให้เจ้าหรือเจ้าเฮ็ดเองบ่
บ่บ่ได้เฮ็ดเอง
ไผมาปลุกให้เจ้าเนาะ
พี่น้องข้างนอก
พี่น้องมาปลุกให้ โดย
พี่น้องนำบ้านนำเมืองนั่นแหละเอิ้นนำบ้านนำเมืองซื่อๆดอก บ่แม่น
ก็เว้าง่ายๆก็คือ พี่น้องแบบว่าบ่แม่นพี่น้องแท้ๆเป็นรู้จักกันหั้นแหละเนาะ
โดย โดย
พี่น้องเอ้ยมันก็ต่ำๆหนึ่งเอาผ้ายางเนาะ มุงไว้นี่ พี่น้องเอ้ยโอ้ฝนตกนี่มันรั่วบ่ขอโทษเด้อ
บ่ฮู้
บ่รั่วบ่
โดย
อ๋อมันแสดงว่ามันยังใหม่อยู่เลยนี่เนาะ
แม่น
อีกจักหน่อยนี่แม่นขาดอันนี้น่ะพี่น้องเอ้ย
<laughs> โดย
บัดอันฟืนไฟเจ้าก็บ่ได้มีบ่
บ่มี
แบบมีหยังใส่ในถ้วยน่ะส้มตำบ่
ข้าวกับอันนั้น ตำบักหุ่ง
เจ้ากินแล้วข้าวเที่ยงมื้อนี้น่ะ
กินแล้ว
อันนี้บ่แนวกินเจ้ากินกับตำบักหุ่งนี้
<laughs> โดย โดย
โอ้บัดกลางค่ำกลางคืนมาเจ้ายังเยือง
ใส่โคม ไฟ
โคมน้ำเด้อเจ้าไปตักอยู่ไสเนาะ
โดย ขอใส่นำเอื้อน้องใกล้ๆนี่
โอ้โดย อันนั้นอันน่ะพี่น้องเอ้ย เครื่องสำอางเจ้าบ่นั่นน่ะเป็นแว่นเนาะพี่น้องเนาะเอามาเบิ่งดูฮะ
โดย
บ่เตียงขอเบิ่งแหน่ โอ้พี่น้องเอ้ย อันนี้แว่น พี่น้องเอ้ยหรือว่ากระจก ส่องเนาะ พี่น้องเอ้ย แว่นเยืองนั่นแหละว่าภาษาลาวเราหรือว่ากระจก เยืองเนาะ มีส่ำนี้เนาะ บัดพวกแป้งพวกฝุ่นเจ้าได้ใส่เอาอยู่ไสน่ะแป้งทา
โดย
โอ้ เอาแป้งนี่พ่อทาน่ะ
โดย
ทาหน้าหั่นใด <laughs> เอาแป้งเด็กนี่ เท่าไรเจ้าซื้ออยู่พี่นี่
อยู่พี่ว่า
แม่น
3,000 กีบ
3,000 กีบพี่น้องเอ้ยโอ้มันเป็นแป้งเด็ก เนาะ โดยพี่น้องเอ้ย เราก็อยู่ไปแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะ กลางเว้นนี่อยู่บ่ได้ได้นี่เนาะ
โดย
อ๋อมันร้อนเลยพี่น้องเอ้ย นี่ <coughs> บัดอันนั้น อันในแผ่นในผ้านั่นน่ะคือหยังเจ้าบ่แต้ม
โดย
แต้มเองอีกพี่น้องเอ้ยเจ้าแต้มก็เป็นเนาะ โอ้ เจ้าก็เข้าโรงเรียนอยู่บ่ขอโทษเด้อ
เขาอยู่
เข้าแล้วเราเว้าอยู่เมื่อกี้นี่อันจบป.หยังนะ
ป.5
จบป.5 อ๋อ โดย กะบ่ได้เรียนต่อเนาะ
บ่
อ๋อหลังจากแม่เสียแล้วก็ออกเลยบ่
โดย
โอ้ โดย ปกติน่ะ เจ้าไปเฮ็ดหยังนะแต่ละมื้อแต่ละเว็นน่ะ
แต่ละมื้อว่าไปเฮ็ดงานนำเอื้อน้อง
ไปคือเว้าหั่นบ่อันน่ะ
โดย
อัน ทางหญ้าในสวนหยอกสวนยางหั่นบ่
โดย โดย
แต่ว่ามื้อนี้เจ้าบ่ได้ไปเนาะ
โดย
พอดีเลยพี่น้องเอ้ย มาเจอแล้วพอดีปกติเพิ่นก็บ่อยู่เรือนเนาะ อัน เจ้าไปอันหน่อไม้นี่เจ้าไปหามามื้อนี้บ่
โดย
ก็สิกินหน่อไม้แหล้วบัดแลงนี่เนาะ โอ
แม่น
้ โดยพี่น้องเอ้ย ไปหาอยู่ไสนี่อยู่ห้วยนี่บ่
บ่อยู่เทิงภู
ขึ้นไปภูพู้
<laughs>
ป๊อโธ่
10 ปลายหลัก
10 ปลายหลักเจ้าย่างไปบ่น่ะ
ย่าง
ป๊อ เก่งแท้พี่น้องเอ้ย อ้าวเขาเจ้าไปกับไผขอโทษเด้อ
ไปกับไอ้น้องในบ้านนี่แหละ
พากันไปจะได้ไปแต่เช้าพู้นแหล้วคันว่าแล้วก็เนาะ
แม่นตั้งแต่6
โอ
โมงเช้า
้ 6 โมงเช้า อ๋อได้กินข้าวกินน้ำกินอันข้าวเช้าอยู่บ่ไป
บ่
ปอลงมากินอยู่พี่แล้วเนาะ
โดย
โอ้โดย เห็ดหอนยังบ่ออกบ่แถวนี้
ยัง
โดยพี่น้องเอ้ย เราก็อยู่แบบ อนาถาดีดอกเลยพี่น้องเอ้ยโพดโพ โอ้ ฮ้อนก็ฮ้อน ขอโทษเด้อเจ้าอยู่ผู้เดียวนี่เจ้าบ่ย้านบ่กลางค่ำกลางคืนมานี่
แถวนี้เขาบ่ค่อยอันนั้นดอก บ่อันนั้น
บ่ค่อยมีโจรมีหยังเนาะ
บ่มี
เออก็
เขาก็ลิต้นนะเขาบ่ค่อยวนดอก
ครับเพิ่นสงสารนะว่าแล้วก็เนาะ
โดย โดย
โดยพี่น้องเอ้ย ส่วนหลายก็อันมีแต่คนรู้จักกันบ่
บ่ค่อยเข้ามาดอก
บ่อยู่ในบ้านนี่รู้จักกันเนาะ
เขา คนรู้จักก็ โดย คนรู้จักก็เขาบ่ค่อยเข้ามาดอก
บ้านเกิดเมืองนอนเจ้าก็เกิดอยู่นี่บ่อยู่บ้านนี้
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย แต่ว่าอายุเจ้านี่จำบ่ได้เนาะ
โดย
แต่อยู่ในระหว่าง20ปลายนี่บ่เจ้าว่าคิดว่าประมาณนี้บ่
แม่น
พี่น้องเอ้ย บัดอันนี้เด้อซะขอโทษเด้ออันน่ะ พวกเสื้อพวกสะนี่เจ้าเอามาแต่ไสเจ้าจะซื้อเอาบ่
บ่ อันนั้นพี่น้องในกลางบ้านนี่แหละเพิ่นน่ะ
เพิ่นเอาให้
โดย
มีแต่คนเอาให้เบิดนะคำเว้าน่ะเนาะ
<laughs> มีแต่คนเอาให้
โอ้
บ่ได้มีของตัวเองดอก
โดย บัดอันนี้อันเดี๋ยวเด้อขอโทษเด้ออันนี้คืออิหยังอันนี้แพอาบน้ำเจ้าบ่หรืออิหยัง
บ่ผ้าแพรอันนั้น แม่เฒ่าตั้งแต่เพิ่นยังบ่ทันได้เสีย
เบิ่งแล้วก็เบิดพี่น้องเอ้ย
เพิ่นมัดหัวเพิ่น
บ่เตียงก็
และเอาไว้ตลอด
เอาไว้เนาะเป็นที่ระลึกพอได้คิดเห็นเพิ่นน่ะบ่
โดย โดย
โอ้ พี่น้องเอ้ย ผ้าแพรแม่เฒ่าแม่ตู้เพิ่นเนาะตั้งแต่คราวทันได้เสียพู้นบ่เตียงก็เบิ่งก็
15 ปี
พี่น้องเอ้ย มันก็คือของโบราณโบราณอยู่เด้อันนี้น่ะเนาะเพิ่นเสียแล้วจักปีแล้วนะแม่ตู้เจ้า
จำบ่ได้คือกัน
และพ่อตู้ก็เสียบ่
โดย
อ๋อเพิ่นเฒ่าแฮงบ่
โดย เฒ่าแฮงแล้ว
เพิ่นมีลูกจักคนเนาะ
4 คน
สี่คนแม่เจ้าเนี่ยเป็นลูกหลานบ่หรือลูกกก
ลูกกก
ลูกกก เพิ่นบ่ได้เล่าให้ฟังบ่หรือว่าเจ้าก็จำได้อยู่เรียนป.5 ได้ เลาเป็นหยังจึงเสียแม่เจ้า
เพิ่นลุลู
ลูกอ๋อ
โดย
ลูกๆเลยเสียพี่น้องเอ้ย ลูกๆเลยเสียทันทีได้บ่หรือว่าแล้ว
แม่
อ๋อ แล้วหลังจากหั้นก็แม่เจ้าเสียแล้วก็ พ่อเจ้าก็ไปเอาเมียใหม่บ่
บ่เพิ่นเลิกกันตั้งแต่แม่ยังบ่ทันได้เสีย
เอาเพิ่นเลิกก่อนอีก
โดย
อ๋อ
ตั้งแต่ยังน้อยๆพุ่นนะ เลิก
โอ้แสดงว่าแม่เจ้านี่ก็ เลี้ยงเจ้าอันน่ะมาแบบเป็นแม่ฮ้างนะแต่ก่อนเนาะ
โดย
แล้วก็เลี้ยงเจ้ามาตามลำพังพี่น้องเอ้ยอยู่กับพ่อเฒ่าแม่เฒ่าหั่นบ่ตะกี้
โดย
แม่นบ่อ๋อ อันแล้วบัดนี้ก็ ระวังขอโทษเด้อระวังแม่เจ้ากับแม่เฒ่านี่ไผเสียก่อนเนาะ
แม่เสียก่อน
แม่เสียก่อนแล้วเจ้าก็อยู่นำแม่ตู้บ่
บ่
บ่ได้อยู่เลย
บ่อยู่เลย
แล้วไปเลยบัดนี้ฮะ
โดย
อ๋อ หลังจากอันแม่เจ้าเสียแรกๆนี่เจ้าไปไสก่อน
ไปอยู่วิละ
วิระบุรีพุไปเฮ็ดงานหยังอันนั้นน่ะ
โดย ไปทางไห้นำเขา
ทางให้ บ่เฮ็ดได้ไดจังได้ไปมีคนรู้จักบ่
โดย
โอ้ โดยพี่น้องเอ้ย ไปทางให้นี่เพิ่นให้มื้อเท่าใดคราวตะกี้
วันหนึ่ง 25,000
เจ้า5,000 ข้าวน้ำกินนำเพิ่นบ่หรือว่า
โดย
โดยพี่น้องเอ้ย <laughs> ก็บ่ง่ายเนาะชีวิตเพื่อสิผ่านมาได้ก็ ในทุกมื้อนี้ก็เจ้าต้องหาคนเดียวคือเก่าเนาะ
โดย
หาอยู่หากินพี่น้องเอ้ย ไปหาหน่อไม้หน่อตอก แล้วก็ยามเฮ็ดยามหอนก็ไปหาเฮ็ดบ่
โดย
เจ้าก็หาไปขายอยู่บ่หน่อไม้
<laughs> บ่เคยขายมีแต่หาไว้กิน
ข้าวน้ำก็มีแต่ขอนำพี่นำน้องกินนี่บ่
โดย
โอ้ โดยอันนี้ความคิดของเจ้านี่ยังสิไปเฮ็ดงานหม้องอื่นอยู่บ่หรือว่าอยู่บ้านเจ้าของ
<laughs> บ่ไปแล้วอยากอยู่บ้านตัวเอง
บ่ไปนี่อยู่บ้านนี่เนาะ
โดย
โอ้ โดย สมมุติว่า มีสมมุติว่ามีคนให้พรเจ้าอย่างหนึ่งนี่ ข้อเดียว สมมุติว่าให้เจ้าเลือกเจ้าอยากได้นี่เจ้าอยากได้หยังที่สุดในชีวิตตอนนี้
อยากได้เฮือนอยู่แหล้วเนาะ
อยากได้เฮือนอยู่ อ๋อสิ่งแรกสิ่งเดียวเลยเนาะ ก็คืออยากได้เฮือนอยู่พ่อแม่พี่น้องเอ้ย
เออ
เฮือนนี่หลังใหญ่บ่หรือหลังบ่ใหญ่
บ่หลังน้อยๆธรรมดาก็ได้
หลังน้อยก็ได้ขอแต่ว่ามันแน่นหนากว่านี้เนาะ
โดย โดย โดย
ขอแต่ว่ามันปลอดภัยกว่านี้
มีประตูประต่างจบเจือ
มุงสังกะโศกสังกะสีจับเจือเนาะ
โดย โดย
ก็คือสิ่งแรกที่เจ้าอยากได้ที่สุดตอนนี้ก็คือเฮือนบ่
โดย
โอ้ โดย เอาสาพี่น้องเอ้ย <sighs> ก็ถือว่าเราจะได้เฮือนเนาะพี่น้องเนาะ ถือว่าสิ่งแรกได้สิ่งสำคัญ กับปกติแล้วดอกพี่น้องเฮือนนี่ก็เนาะอ๋อ ก็ถือว่าหนักหน่วงอยู่พอสมควรพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เด็กที่อยู่ที่เช่าเราก็เนาะ นี่แหละพี่น้องอยู่ตัวคนเดียว โดยโอเคสามมื้อนี้ก็เดี๋ยวบ่เตียงสิถามไทย น้องเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ
โดย
จากน้องจากเอื้อยพี่น้องเฮาก็ บ่มั่นใจเนาะเราจำอายุบ่ได้ เดี๋ยวค่อยสิเอาเงินซอยเจ้าก่อนเด้อ
โดย
สมมุติว่าข้อยเอาเงินให้เจ้า100,000 กีบนี่สิ่งแรกที่เจ้าสิซื้อนี่เจ้าสิซื้อหยังตอนนี้
ซื้อข้าวกินแน่เนาะ
ซื้อข้าวกิน <laughs> บ่มีตอนนี้เนาะ
โดยบ่มี
โดยข้าวโลเท่าไหร่อยู่พี่
บ่ฮู้คือกัน
ยังบ่เคยซื้อบ่แต่เจ้าคิดว่าเงิน100,000นี่ซื้อได้หลายอยู่บ่
โดย
ได้หลายโลเติบอยู่บ่
ได้หลายโดอยู่
อ๋อ โดย เอาหวังว่าเงินจำนวน100,000 กีบนี่สิช่วยเจ้าเด้อซะเด้อ ให้ได้ซื้อข้าวซื้อน้ำไว้กินเด้อตัวคนเดียวเจ้าเนาะ
โดย โดย
เป็นเงินของแม่น้อยเพิ่นอยู่ทางจังหวัดเชียงใหม่เพิ่นฝากบ่เตียงไว้ ฝากให้เจ้านะขอบมุกขอบใจเพิ่นแน่ขอบบุญขอบคุณเพิ่นแน่เด้อ
โดย ใจหลาย
โดย
ให้เพิ่นหั่งเพิ่นมีให้เพิ่น เฮ็ดหาอีหยังก็ให้ได้ให้ลุให้หลวง
โด
บ่ให้ขัดให้ของ
ย โดยสาธุเจ้าก็คือกันเด้อ
สาธุ โดย
อยู่คนเดียวก็ เบิ่งแยงเจ้าของแหละเนาะ
โดย
ระมัดระวังกลางค่ำกลางคืนมาก็ประตูนี่ก็อัดได้อยู่บ่นี่
โดยแต่
<laughs> อัดได้อยู่แต่บ่มีล็อกบ่
บ่มี
โอ้โดย จังใดก็สู้ๆได้อซะเด้อ
โดย
โดยถ้าข้อยมีโอกาสผ่านขึ้นมาทางนี้ข้อยสิซื้อข้าวมาแวะให้เด้อ
โดยโดย
ตอนนี้ สิ่งสำคัญเนี่ยก็คือข้าวน้ำมันแหละเจ้าบ่มีที่สุดตอนนี้เนาะ
โดย
โอ้พี่น้องก็บ่มีหยังเลยนั่นแหละก็สิเว้าง่ายๆเราอยู่ตัวคนเดียวเนาะ โดยเอ้าข้อยขอตัวเมื่อก่อนเด้อซะบัดนี้เด้อ
โดยเจ้าสบายดี
โด ย ก็โอเคพ่อแม่พี่น้องเนาะบัดนี้ก็บ่าวเตียงก็ สิขอตัวกลับก่อนพี่น้องเอ้ยเรื่องราวของลาวก็คือ แม่ตายปะตั้งแต่ยังน้อยๆเนาะพ่อก็เลิกลากันแล้วก็ไปเอาเมียใหม่พี่น้องเอ้ย แล้วก็ เรียนจบห้องป.5 พี่น้องเอ้ยแต่ก่อนก็อยู่กับแม่ตู้หรือว่ายายหั้นแหละเนาะพ่อแม่ตายปะแล้วเลาก็ ออกจากบ้านไปเร่ร่อนเลยพี่น้องเอ้ยหาเฮ็ดงานเฮ็ดการเนาะอยู่ ฝั่งภาคใต้แหน่อยู่ทางเหนือแหน่พี่น้องเอ้ยทางวิระบุรีแล้วก็อยู่ทางอันน่ะปากเซเนาะพี่น้องเนาะเก็บหมากกาฟงกาแฟไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ยได้มื้อหนึ่ง10 20 พันเพิ่นให้เนาะพี่น้องเนาะก็พอแบบว่ากินไปวันๆหั้นนะพี่น้องเอ้ยบัดนี้เลาก็ ไปหลายปีแล้วเลาก็ กลับมาอยู่บ้านเลาคือเก่าเนาะถือว่าเบิดหนทางไปแล้วมันบ่พอสิได้สิดีหั้นนะพี่น้องเอ้ย แต่ว่าเลาก็เคยมีแฟนอยู่ครั้งหนึ่งเนาะอยู่นำกันได้ปีปลาย ก็อยู่นำกันบ่ได้ก็เลิกลากันพี่น้องเอ้ยตอนนี้เลาก็อยู่คนเดียวแล้วก็อยู่โตผู้เดียวแล้วก็ กระท่อมหลังนี้แหละแต่ว่าเดินนี่ก็เป็นดินนี่ก็เป็นดินมูลดินมังคำสิเว้าง่ายๆก็พี่น้องเอ้ยเป็นดินทางอันน่ะของแม่ตู้และพ่อตู้เพิ่นหรือว่าพ่อเฒ่าแม่เฒ่าเพิ่นนั่นแหละเพิ่นก็ยังทันได้แบ่งได้ปันให้เนาะว่า สิให้เลาหรือบ่แต่ว่าให้เลาอยู่อาศัยก่อนพี่น้องเอ้ย เพราะว่าเพิ่นก็มีลูกมีเต้าอยู่แต่จักจั่งใดเนาะอันนี้ก็ยังแบบว่าบ่เตียงก็ ยังบ่ฮู้ที่แน่ชัดว่า เลาก็บ่ฮู้ที่แน่ชัดคือกันพี่น้องว่าเพิ่นให้เลาหรือว่าเพิ่นยังสิแบ่งให้ลูกเต้าหลายๆคนนำแน่เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นดินมูลดินมังก็ผู้ใดยังทันได้เฮ็ดหยังก็คือเลาเป็น ในนามของหลานหั้นแหละอันนั้นเลาก็ อาศัยอยู่ก่อนแต่ว่าเจ้าของเพิ่นน่ะตายเบิดแล้วพี่น้องในตอนนี้เนาะทั้งพ่อตู้ทั้งแม่ตู้เพิ่นก็เสียเบิดแล้ว ยังเหลือแต่หลานคือเลานี่แล้วก็ลูกของเพิ่นเนาะ แต่ว่าเพิ่นก็ยังทันได้แบ่งได้ปันกันพี่น้องเอ้ยตอนนี้ก็เราอาศัยอยู่ไปก่อนเนาะพี่น้องเนาะ เรื่องราวแล้วก็มีประมาณนี้แหละพี่น้องเอ้ย อยู่ตัวคนเดียวผู้หญิงเนาะแล้วก็บ่มีหยังสักอย่างตอนนี้พี่น้องเอ้ยมีแต่ กระต๊อบน้อยๆนี่เนาะแล้วก็ หากินเป็นวันหน่อไม้หน่อตอกพี่น้องข้าวน้ำก็ขอกินนำ เอื้อยนำน้องเฮือนใกล้เคียงพี่น้องเอ้ย ก็เบิ่งจากสภาพทั้งนอกทั้งในก็หนักหน่วงอยู่พอสมควรเนาะพี่น้องเนาะบ่เตียงก็ได้เอาเงินของแม่น้อยเพิ่นฝากมาไว้ให้ซื้อสัตว์ปล่อยตั้งแต่ก่อนแหละพี่น้องเหลือซื้อสัตว์บ่เตียงก็มาช่วยเบื้องต้นอันน่ะน้องเพิ่นเนาะ 100,000 กีบพอได้ว่าเราไปซื้อข้าวซื้อน้ำกินพี่น้องเอ้ย ต้องขอขอบบุญขอบคุณทั้งแม่น้อยขอให้เจ้าอยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงเนาะขออยู่เย็นเป็นสุขสุขกายสุขใจไปตลอดชีวิตนอนหลับให้ได้เงินหมื่นนอนตื่นให้ได้เงินแสนเนาะแม่น้อยให้มาสำไรก็ขอให้กลับคืนหาเจ้าร้อยเท่าพันเท่าสาธุเนาะพี่น้องเนาะเอาสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี้ก็สิเดินทางไปต่อเนาะพี่น้องเนาะก็ยังมีเวียกงานหลายอย่างอยู่พี่น้องเอ้ยสิเอาเสื้อผ้ามือสองก็ไปแจกจ่ายให้กับพี่น้องเนาะ อีกหมู่บ้านหนึ่งพ่อแม่พี่น้องเอ้ยก็ติดตามรับชมคลิปต่อๆไปอีกเนาะพี่น้องเนาะว่าบ่เตียงสิไปแจกให้ทางใดพี่น้องเอ้ยทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องขอขอบคุญขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนที่เข้ามารับ ติดตามรับชมคลิปจนจบแล้วก็บ่ข้ามโฆษณาเด้อพี่น้องเด้อสำหรับมื้อนี้ก็บ่เตียงขอตัวลาไปก่อนพี่น้องเอ้ยสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกผู้ทุกคนเนาะ